เด็กพิเศษคนนี้สามารถมองผ่านผ้าปิดตาได้ หลายคนบอกว่าฝึกมาให้มองลอดจมูกนู่นนี่นั่นนะครับแท้ที่จริงแล้วเขามองผ่านทะลุมิติจริงๆ เราจะมาพิสูจน์ต่อหน้ายูทูบเบอร์หลายท่านนะครับนักข่าวมาวันนี้นะครับนี่เด็กคนนี้มีความสามารถเขาเกิดวันอังคารตอนเที่ยงคืนนะครับ
อันนี้ไม่ได้เตรียมกันมาก่อนใช่ไหมครับ
ครับเราจะไม่ให้รู้ว่าให้ทายอะไรนะครับ
โอ้ โอเคครับ
เราจะปิดตาก่อนนะครับ ตอนแรกนะครับให้ปิดให้มิดชิดเลยนะครับแล้วก็จะให้ทายสิ่งของนะครับ เราเราเราจะเช็คก่อนว่าแน่นไหมนะครับเราก็มัดไว้ แน่นดีไหมดีนะครับ ลูกผมเป็นเด็กพิเศษนะครับสามารถทายสิ่งของถูก มายังไม่รู้นะขอสิ่งของนะครับ กล่องอันนี้ สีอะไร
สี
สีอะไร ไม่พลาด
ชมพูครับ
ชมพูเก่งมากครับ อ่านว่าอะไร
ซุปเปอร์ชัวร์
ซุปเปอร์ชัวร์นะครับเห็นไหม
โอ้เก่งเก่งเก่ง
ดูของถัดไป ไม่ได้เตรียมกันนะ อ่ะขอคุณผู้หญิงครับ ไออยู่ตรงหน้าท่านเขาเรียกว่าอะไร
โทรศัพท์
โทโทรศัพท์โทรศัพท์ รองเท้า
เท้า
คือตัวนี้ ลักษณะโทรศัพท์รองเท้าของมันคล้ายโทรศัพท์เพราะว่ามองมามันเป็นภาพมิตินะครับผม
ไม่ไม่หนูเคยเคยเล่นไงแบบเอา
อ๋อโทรศัพท์ที่เป็นรูปรองเท้า
อยู่ไม่อยาก
โอเคนะครับอ่ะไออยู่ตรงหน้าท่านนี่คืออะไรคืออะไรอยู่ตรงหน้าท่านคืออะไรครับ
รองเท้าครับ
รองเท้า รองเท้า วันนี้อาจจะเป็นบันดับนะครับอาจจะไม่แม่นนะเนื่องจากแสงแสงแสงจ้าเกินไปนะครับผมอ่ะอีกอีกรอบหนึ่งกี่นิ้วกี่นิ้ว
เดี๋ยวครับเดี๋ยวมันมันแน่นเกินไปพอ
กี่นิ้ว
มันแน่นเกินไปพอ
ทายเลยครับฮะแน่นเกินไปทำไมต้องแหงนหน้าด้วยกี่นิ้วครับกี่นิ้ว
อ่าพอ สาม
สามเอาเป็นว่าเอาแค่นี้ก่อนนะแค่นี้ก่อนแค่นี้ก่อนครับอย่าเพิ่งถ่ายนะลบเลยนะคลิปลบลบ
ลบลบครับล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 บ
ลบลบอันนี้ซุปเปอร์ชัวร์เนี่ยเอาซุปเปอร์ชัวร์นี่ทายถูกนะนี่เขาใช้กับนากับข้าว
ลบคลิปลบคลิป อย่าแกะย่างไปเองที่ล่ะมองเห็นนะ